แกถ่ายใส่ร้านค้าไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคป่ะเออ
ก็มีจะมีพวกแกจะมีพวกแกติดมาด้วยนะ
ครับของเราจะออกรายการร้านแรกในเกาะเกร็ดครับ ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับ อันนี้เป็นขนมโบราณประมาณ40กว่าปีแล้วลูกเขาเรียกขนมโบราณย้อนยุค อันนี้สมัยก่อนเขาเรียกไข่นกกระทารสส้มสมัยก่อนจะแถมแหวน อันนี้จี๊ดจ๊าดรสมะนาวรสสตรอเบอรี่ท่านี้เขาเรียกตังเมกะทิสด อันนี้โรรี่ป๊อปขนมโกอ่อนอารัว อารัวนี่คู่กับอาร่อย
อารัว
ถ้าไม่มีอาร่อยแล้วจะไม่มีอารัว มีเจ้าแรกในเกาะเกร็ดครับร้านแรกในเกาะเกร็ด
เขาโฆษณาเดี๋ยวหนูมาหาตอนขากลับค่ะ
ขากลับก็ได้ไม่เป็นไรถ่ายไว้ก่อนได้ครับขากลับไม่แพงนะเดี๋ยวมาซื้อลุงได้ไม่เป็นไรลูก
งานเผา
พวกแกเดินกันไปเร็ว
ลุงเลิก5 โมงอะลูก
เอากันก่อนได้นะจ๊ะมาชิมกันเลยจ้า ได้นะคะ
นั่นแหละมันก็เล่นทั้งวันปล่อยมัน
ทั้งคืน
เรื่องของมันปล่อยมันเลย ตื่นมาก็หิวแล้ว ตื่นมาก็ต้องหาอะไรใส่ปากใส่ท้องแล้วหิว
ได้แน่นี่แล้วพอกรอบๆนะ
เมื่อวานเนี่ย
นู้นนู่นทางนู้น
ชิมดอกกะลาครับน้องครับเชิญเลยครับทำรายงานได้ครับ มีดอกไม้ทอดหลายๆอย่างนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อเกาะเกร็ดเราจะร้านเดียวที่ออกงานโอท็อปในเกาะเกร็ดนะครับร้านนี้นะครับ ชิมรสชาติได้นะ
เราไปทางนู้น เลี้ยวซ้ายนะเธอ
ไม่เผื่อขากลับคนเยอะทำไงอ่ะ เราก็ถ่ายไปก่อนก็ได้ ไม่เราก็ให้หน่อย ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้มันก็เดินอีกตั้งไกลไม่ใช่หรอกลับก็ถ่ายได้คนเยอะอะยิ่งดีอันนี้มันไม่มีคนเลย ก็ถ่ายเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนเยอะแล้วเราจะสัมภาษณ์เขายังไงถูกปะ ก็ถ่ายก่อน